สวัสดีครับพบกับผมเหมือนเดิมหม่ำอ๊ะจ๊าก คำเตือนอาจมีคำหยาบคายและคลิปนี้อาจไม่เหมาะกับคนที่มีสาระต้องขออภัยด้วยนะจับ วันนี้ กับคลิปสบายๆของเราวันนี้ก็คือ เราจะมาทำส้มตำกัน จะมาสอนวิธีทำส้มตำ
อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
ส้มตำสูตรของผมคือโบ๊ใส่น้ำตาลหรือไม่ใส่น้ำตาล กับคอนเทนต์ส้มตำจะอร่อยไหมกับการตำ โดยที่ ไม่เคยฝึกมาเลย ผมเคยจะซื้อกิน ผมเลยอยากลองตำดูว่ามันจะอร่อยไหม กับคอนเทนต์ที่ว่า แล้วผมจะมีรุ่นพี่ให้ รุ่นพี่แล้วก็เพื่อนคนหนึ่งให้ลองชิมดูถ้าอร่อยถือว่าผ่าน แต่ถ้าโบอร่อยผมจะยอมโดนลงโทษ โดนขยะเทราดเลยอ่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอเคไหมครับ
มันยอดมาก
สั้นๆก็ เราจะมา เริ่มกันเลยไหม อ่ะ ไปกันเลย ไปกันเลย นี่ก็คือ อุปกรณ์เราทำ อ่ะ อุปกรณ์เราทำอ่ะ ไป แล้ว นี่อุปกรณ์ทำเรามา เราถ่ายปุ๊บนี่แล้วผม ก็คือสูตรผมไม่เหมือนชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาใส่น้ำตาลแต่ผมไม่ใส่น้ำตาลใครมีปัญหาใครมีปัญหาผมยกมือขึ้นเลยใครมีปัญหาผมมาเคลียร์ผมเลยเข้าใจไหม ผมหม่ำอ๊ะจ๊าก มาเริ่มกันเลย เดี๋ยว เรามาดูอุปกรณ์กันก่อน นี่คือมะละกอ มะละกอบ้านผมเรียกหมักหุ่ง หมักหุ่ง ก็ลูกขนาดนี้ก็จะพอดีแล้วก็พริก สวนพริกสวย นะเป็นไงพริก ไอ้เครื่องปรุงเรานะครับ มีมะเขือเทศ นี่เขาเอื้อนมะเขือเทศ มะเขือเทศมะเขือเทศมะกอก มะกอกมะนาว เข้าใจอยู่บ่ถ้าบ่เข้าใจนี่มาตีกูเลย มึงถ้ามึง ซุ่มสู่บ่เข้าใจนี่มาตีกับเฮาเลย เข้าใจบ่โอเคครับ แล้วก็นี่คือ ผักบุ้งผักบุ้ง ก็คือเอาไว้กินกับแกล้ม แล้วเราจะมีของเด็ดก็คือ ขนาดบ้านเรียกเขาเรียกว่าอะไร ขนมเกียน นะหรือข้าวปุ้น อีกอย่างหนึ่งที่ผมยังลืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง น้ำปลา อย่างแรกที่เราต้องทำคือ อย่างแรกเลยนะคือที่เราต้องทำคือหมักหุ่ง คือลอกคราบเราจะลอกคราบมัน ให้มันสวยใส เหมือนอ้ำพัชราภาโอ้ไม่ใช่ เดี๋ยวผมโดนแบน เราก็ปอกเลยครับ ปอก โอ้ยผมขอนั่งกันเด้อ
เมื่อยเดี๋ยวปอกกันปอก ปั๊บ
ถ้า ใครอยากให้ผมทำอะไรหรือทำออกเป็นคลิปอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผม จะพูดไม่พูดไม่ได้เลยคือ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิปต่อไป นะครับผมขอร้องครับ ผมทำคลิปใหม่ผมขอร้องนะเดี๋ยวผมร้องไห้แล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มเลย นี่ผมก็ เริ่มปอกมะละกอแล้ว แม่ เป็นไง
โอ้ยทำไมผมยังโสดวะ กับข้าวก็ทำเป็น งานก็ตั้งใจทำแถมหน้าตาดีต่างหาก แหม โคตรอยากตายเลยเกิดมาหน้าตาดีเนี่ยเสียชาติเกิดจริงเลย ทำไมกูหล่อจังวะ หล่อชิบหาย หล่อจนไม่มีใครเอา ผมก็บ่นอะไรผมไปเรื่อยนะอ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ปุ๊บ ปั๊บปั๊บเก็บเราเก็บก่อนเดี๋ยวเจ้าของห้องด่าเก็บปั๊บแล้วผมจะไปล้างนะผมไปล้างก่อนเดี๋ยวผมแวะไป เป็นไงผมมาแล้วแล้วผมก็ล้างเรียบร้อยแล้ว ล้างเรียบร้อยแล้ว เราจะ เขาเรียกว่าสับมาหุ้ง เราจะสับกันไปแล้วก็ฟังเพลงกันไปเราจะฟังเพลงแบบบ้านๆเลย เพลงนี้ เพลง จังซีมันต้องถอยเอ้ยไม่ใช่จังซีมันต้องถอน เดี๋ยวเราไปเลย ไป สับกันไปเลย เรียบร้อย เรียบร้อยผมฝาเสร็จแล้วนี่ เส้นสวยมากโอ้โหแล้วผมก็เลอะมากไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยไปกระโดดน้ำคลองเอา ขั้นตอนต่อไปคือ สากเตรียมสากกับเบื้อสาก สากสาก เนี่ย มันคือลีลาการตำของผม มันคือลีลาของผมอย่าลอกเลียนแบบ แล้วก็ ตะหลิวไม่ใช่ตะหลิวด้วยว่ะเร็วแล้ว ทัพพีเอ้ยไม่ใช่ทัพพีด้วยโอ้ช่างแม่งครับมา เย็ดเป็ด พูดอะไรก็ไม่รู้ มา อีหยังเนี่ยเขาเรียกว่าอีหยังโคกเจมโคก ไม่กล้าโยนจะแตกมา แล้วก็ ใส่พริก
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรพี่ ไม่ใช่เนี่ยข้างหัวเนี่ยเรียกว่าอะไรนะ ทำอะไรไม่รู้กันผมก็ไม่รู้แม่เย็ด ใส่ปั๊บเอาผมเป็นคนกินเผ็ดผมเป็นคนกินเผ็ดผมก็จะใส่เยอะหน่อย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10
ใส่ไปทั้งหมด10 เม็ด ต่อไปก็คือการบริหาร กล้ามแขน ไปลุย นี่ครับ กูนั่งแล้ว เรียบร้อย มันก็จะแหลกอยู่ประมาณนี้ ใช่ปะวะ <laughs> ใช่แหละ ต่อไปก็คือ ผมจะ สูตรผมก็คือ จะใส่มะเขือเทศไปก่อน ใส่มะเขือเทศ มีด นี่ จะใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศไป แมป โอ้ยทำไมกูไม่ทำข้างบนวะเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อย บักหามเลย ใส่ไปสักแฟบแฟบ 1 2ละ 3ปั๊บ คือถ้าเป็นกรุงเทพจะส่วนมากจะไม่ใส่มะกอกกันที่ผมเคยซื้อนะ แล้วมันก็โอ้โหอะไรเต็มไปหมดเลย แป๊บนึงผมขอวาร์ปไปก่อน นี่ผมไปล้างมาเมื่อกี้ฝุ่นเยอะ มาแล้วผมก็ จะตัดมะกอกใส่ แววแววปั๊บ มะกอกหาย <laughs> มะกอกบินได้ หายแล้วนี่มะกอกอยู่นี่ครับโอ้โหมะกอกบินได้เมื่อกี้ แหมมึงยังไม่ตายเหรอมึงออกมาวิญญาณมึงออกมา มึงเมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ยกูเขือมึงขนาดนี้แล้วไอ้เวร กูใส่มะกอกเฉยกูเหนื่อย มะกอกเสร็จแล้วก็คือมะนาวมะนาวมะนาวบ้านเราเองใส่มะนาวไป เงี้ย มะนาวบินได้แล้ว มะนาวบินได้ใส่มะนาวไปปุ๊บแต่ผมจะไม่ใส่นี่นะมันจะทำให้ ส้มตำมันขมมั้งที่ผมรู้มานะ ผมไม่ใส่ปุ๊บ แล้วต่อไปก็คือการปรุง ว้าว น้ำปลาผมใส่น้ำปลาก่อน เหนื่อย อ่ะน้ำปลาปุ๊บแล้วใส่พอดี ประมาณนี้ น้ำปลาเสร็จปุ๊บโหขาดไม่ได้เลยแซ่บนัวถึงรสถึงใจผงชูรสตา จำไม่ได้แล้วช่างมัน กูใส่แบบผมร่วงไปเลย โหที่สำคัญคือนี่ คืออะไร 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 ไม่ตอบไม่เป็นไรช่างมัน ปลาร้าหอม เราใส่ประมาณ ทัพพีหนึ่งนี่ แล้วต่อไปก็คือ การปรุงของเราก็จะมีแค่นี้ แล้ว สำคัญเลยส่วนผสมสำคัญเลยคือมะละกอหรือมะขุ่งบ้านเรา ไปปุ๊บ เราใส่ไปแล้วปุ๊บ ต่อไปคือการตำครับ การตำเราคือ เราจะเริ่มเลยครับ
อืม อืม
นี่ครับ เรียบร้อยเราจะมาชิมกันเดี๋ยวผมชิมก่อน อะไรจะอร่อยขนาดนี้ Very good ผมไม่เคยกินส้มตำอร่อยขนาดนี้ และเผ็ดด้วย เรียบร้อยครับ แล้วเราจะเทใส่จานเอ้ย ใส่กระมังไม่ใช่ใส่เฮียอะไรไม่รู้ช่างมัน เราเทใส่ สีเป็นไงครับท่านผู้ชม กับฝีมือการตำครั้งแรกของผมเป็นไงท่านผู้ชม ต่อไปคือ ผักบุ้ง ผักบุ้งมันเยอะไป เยอะไปประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะว้าไป ล้าง เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ เราจะหั่นเป็นสองท่อน ปั๊บ หั่นอย่างนี้ ปั๊บ ขนมจีน ขนมจีนขนมจีน นี่ขนมจีนเรา ประมาณนี้ แล้วส้มตำวันนี้ของผมก็ จะหน้าตาสวยสดงดงามขนาดนี้ เป็นไงครับน่ากินไหมครับแล้ว ถ้าอยากรู้ว่ามันอร่อยไหม หน้าตาเป็นไงครับหน้าตาเป็นไงผ่านไหม ผ่านไหม ผ่านนะ แล้วผมจะลองกินให้ดู ว่ามันอร่อยไหม กินแบบบ้านๆนั่งยองๆสกอตสกอต ใช่ไหม ผมไม่นั่งกินแบบทรงเอทรงเจ้าพ่อทิศซ้ายทรงเอทิศสาทรงซ้อนนี่ผมเตะทิ้งเลยใช่ปะบ้านผมกินอย่างนี้ ขนมจีนมาจอบ มันน่าจะอร่อยนะครับเพราะผมชิมไปแล้วมันอร่อย มันต้องอร่อย ได้ท่านผู้ชมได้ แม่งผ่านมันผ่านแหละ เรียบร้อยครับภารกิจเราก็สมบูรณ์ กับคลิป ชิวๆกับวันว่างๆของเรา การตำส้มตำ โดยสูตรนะสูตรนี้เป็นสูตรบ้านเกิดผมเองคือนครพนม ก็คือว่าผ่านรสชาติผ่านกับการตำครั้งแรกผม ก็ ยังไงก็ฝากช่องผมด้วยนะครับ MNN Channel ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำ คลิปต่อๆไปให้คุณผู้ชมดูยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องลาด้วย ส้มตำแล้วต้องลาด้วยแค่นี้ครับ